วันนี้นะครับที่พามาดูนี่เพราะว่าการปลูกทุเรียนของพี่นี่ แกมีเทคนิคคือของแกนี่จะปลูกในนาข้าวแต่ปกติแล้วจะทางอีสานเขาบอกว่าปลูกยากแต่พอมีเทคนิค
ครับ
นี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่กำลังจะปลูกทุเรียนอยู่พอสมควร สวัสดีครับนะครับวันนี้พามาดูสวนทุเรียน
สวัสดีครับ
ของคุณ
พ่อสวัสดิ์
พ่อสวัสดิ์นะ
หัวนา
หัวนาอยู่
ตำบลทุ่งกล้วย
ตำบลทุ่งกล้วยนะบ้านอะไรนะพ่อ
บ้านหัวนา
บ้านหัวนาตำบลทุ่งกล้วย
อำเภอภูซาง
อำเภอภูซางจังหวัด
พะเยา
พะเยานะครับ
หมู่ 7 ลืม
วันนี้ ครับหมู่ 7เนาะ
ครับ
วันนี้นะครับที่พามาดูนี่เพราะว่าการปลูกทุเรียนของพี่นี่แกมีเทคนิค ในการปลูกที่ผมดูมาก็ มีความต่าง นะครับ คือของแกนี่จะปลูกในนาข้าวนะครับ เมื่อก่อนเป็นนาข้าวใช่ไหมพี่
ครับนาข้าวครับ
เป็นนาข้าวแต่ว่ามันจะเป็นดินทรายที่น้ำไม่ค่อยขัง
ครับครับดินที่น้ำมาขัง
นะครับ ซึ่งผมดูแล้วเนี่ย
ดินปนทรายเนี่ยดินเหนียวปนทราย
ดินปนทรายมันจะเหมือนกับดินทางอีสานมาก นะครับ แต่ปกติแล้วจะทางอีสานเขาบอกว่าปลูกยากแต่พอมีเทคนิค
ครับครับ
นี้มันน่าจะเป็นประโยชน์กับ คนที่กำลังจะปลูกทุเรียนอยู่พอสมควรนะครับเท่าที่ผมมาดู นะครับเพราะว่าผมดูแล้วต้นแข็งแรงแล้วระยะเวลาการปลูกแค่ปีเดียวในโต ซึ่งมันจะไปตอบโจทย์กับคนที่ปลูกทุเรียนอยู่ตอนนี้แล้วปลูกเป็นปีก็ไม่โต2 ปีก็ไม่โต
ครับ
นะครับ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเนี่ย ก่อนที่จะมาปลูกเนี่ย ได้สายพันธุ์มาจากไหนครับพ่อ
ผมสั่งเมล็ดมาจากภาคใต้ครับ
สั่งเมล็ดคือเมล็ดทุเรียนป่าหรือทุเรียนี
ทุเร ยนคงจะเป็นทุเรียนบ้านครับ
พื้นบ้าน ทุเรียนพื้นบ้านนะครับสั่งเมล็ดมาเลยนะครับ
ครับ ครับ
สั่งเมล็ดมาเนี่ย
มาเพาะใส่ถุงครับ
มาทำยังไงต่อมาเพาะใส่ถุง
เพาะใส่ถุง
นะครับ
ถุงเล็กๆเนี่ยครับ
ถุงเล็กๆแต่เพาะอยู่นานเท่าไหร่ถึงเป็นต้นขึ้นมา
ครับ เพาะประมาณ1 ปีเนี่ยครับ
1 ปีเพาะไว้เลยก็คือตาม
ครับ ครับ
โรงเรือนเราเลยใช่ไหม
ครับครับเพราะไว้
เราทำโรงเรือนไว้
สวนยางเนี่ย
1 ปี
ลุ่มสวนยาง
ร่มสวนยางเราเพาะไว้นะพอได้1 ปีแล้วมาทำยังไงต่อครับ
เอาของมาปลูกครับ
มาปลูกลงดินก็คือปลูกลงดินเนี่ยคือปลูกแบบพื้นดินอย่างนี้เลย
ปลูกลงดิน คือ ครับครับปีขึ้นดินหลับที่นี่ครับ
ขุดเอาแค่เสียมใช่ไหมขุดล
แค่เสียมคุดครับ
งนิดเดียว
เอาลงเอาเพราะว่าเอาถุงเปียงปากนั่นปะ
เอาถุงเพียงปาก
เปียงปากดินน่ะ
สมมุติว่าเราพื้นดินอย่างนี้เราเอาขุดลงไปให้ปากถุงอยู่พอดีพื้น
ครับ พื้นเนี่ยกบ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 
ครับอันนี้ถ้าเป็นภูเขาหรืออะไรมันก็จะไม่แปลกนะหรือที่สูงแต่นี่เราปลูกในนาข้าว
เออ ครับครับ
นะครับ แล้วทีนี้ว่าพอก็กบไว้
ครับ
ครับรอเท่าไหร่ถึง ทีนี้ขั้นตอนต่อไปทำยังไง
เออ ประมาณ3 เดือนนะครับที่ภาษาเนี่ยครับ
3 เดือน
มันติดมาแล้วก็ประมาณ ที่ผมปลูกไว้นะ
ครับ
ได้ภาษาหนึ่งประมาณภาษาเนี่ย
ครับครับ
สิ้นออกภาษาปั๊บก็เข้าสู่หน้าแล้งเนาะ
เข้าสู่นาแรงครับ
สู่หน้าร่องแล้งกับต้นมันก็ถึงโตแต่พุ่นมาแล้วไอ้เนี่ย
มันโตมาจะโตมาถึงนี้แหละเอาขึ้นไปดูต้นเลย
มันโตมาอีแล้วนะ
นะครับ
ผมก็มาปลูกออกว่า
คือต้นมันโตมาแบบนี้เลย
ปลูกแล้วก็
ปลูก
มันโตเลยอะเพราะว่ามันบ่ติตายนะครับ
เอามันโตเลยเพราะ ว่ารากมันออกไปแล้ว
เพราะรากมันดี
รากมันดีแล้ว
ครับครับ
นะครับรากมันดีแล้วไม่ต้อง มายุ่งยากกับเรื่องของว่ารากขด้รากงออะไรใช่ไหมไม่ต้องมายุ่งยากเลย
เออ โอ เม ตัดหากบ่มีครับ
แล้วต้นมันจะแข็งแรงแล้วขณะตอนนั้น
ต้นแข็งแรงเลยบ่ตายเลย
ที่สำคัญคือมันปรับตัวกับพื้นที่ของเราแล้ว
ปรับตัวพื้นที่
มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันปรับ
เพราะว่า
สภาพกับดินฟ้าอากาศแถวนี้แล้ว
ครับผมว่าทำแบบที่ว่าการที่เขามาเพาะเอาในท้องถิ่นเขานี่มัน เหมือนคนเขาเกิดมานะครับเขาเกิดมาผู้ช้างนี่เนาะ
ครับครับ
เขาก็เคยอากาศผู้ช้างละห้อนจะได้หนาวจะได้เขาปรับตัวได้แต่น้อยครับเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่คือมันป รับตัวตั้ง
แต่เล็ก
แต่เล็ก
ครับเหมือนมนุษย์นะครับเขาปรับตัวนี่ก็
ครับ
พอดีเขาเอามา ปลูกนี่มันก็ชินอากาศละ
ครับผม
มันเลยบ่สะงักอากาศ
โภชนาอากาศ
การเติบโตมันก็เร็วตรวจไปเลยไอ้เนี่ย
ครับกัน รวดเร็ว
ถ้าเขาซื้อที่อื่นมานี่ หักคดหักงอ
อืม
ครับที่ซื้อเป็นต้นผมลองมาหมดละ
ครับครับ
3 ปียังแต่บ่ตายมันก็บ่ใหญ่นะครับ
ครับมาตายแต่มีคือมัน
มันก็ อยู่ฮั่นมันใหญ่ใหญ่จ้าจ้า
มันไม่ดูแลยากการดูแลยากขึ้นมากันเถอะ
นี่ปี ประมาณเดี๋ยวว่าปีได้นี่ผม10 ปีแล้วเดือนเนี้ยนี่เดือนจะถึงนี่นะ
ครับ อืม ครับครับ
ใกล้จะถึงแล้วยังทำกึ่งเดือน
ครับ
โตท่วมหัวเลยนะครับนี่
ครับ
เนี่ยนั่น 3 ปี
ตัวเร็ว นะ ทีนี้ว่าปลูกต้น ต้นเมล็ดพันธุ์ต้นที่เรากล้าขึ้นมาแล้วเป็นพื้นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยมา
ครับ
หลังจากนั้น เราค่อยไปหากิ่งใช่ไหม
หากิ่งพันธุ์
หากิ่งพันธุ์มาเสียบแบบนี้ครับ
แม่พันธุ์มา หาแม่พันธุ์ที่ว่า
แม่พันธุ์นะครับ
สมมติว่าเขาแม่พันธุ์นี่เขาต้องเอาที่มันจะ
นี่ดูเลย อ่า
ติดลูกแล้วเอาแม่พันธุ์ดีสักหน่อย
ครับ ครับ
เอามาเสียบอย่างนี้ครับ
มาเสียบ ครับนี่
เอามาเจาะข้างนะครับ
เจาะข้างนะครับซูมมาเลยครับซูมมาเลย
เจาะข้าง เจาะก็ผมได้เอามีดมาครับแหกข้างนะครับ
ครับแหกข้างเลย
แหกข้างนี่ แล้วก็ตัดนี่ของผมแงะ
เนี่ย
แล้วเอาเลี่ยมตัวนี้เป็นสลามนะครับ
ขึ้นสนาม
ตัวนี้เป็นปลักสลาม
ครับ
สอดเข้าไป ก็ใช้เจียบขันครับ
ก็คือเชือกฟางธรรมดาเราเนี่ยครับ
พันแล้วก็ใช้
พันตอนแรกพันมาให้มิดนี่เลยใช่ไหมครับพันมาให้มิดนี่เลย
พันมิดเลย
พันมิดเลย
ปุ๋ยปลานิลทองส่งฟรีถึงบ้าน กระสอบเดียวก็ส่ง